สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม คลิปนี้พามาดูช่าง กำลังประกอบตู้แอร์เจ้าส้มลายกันนะครับ ฝนตกครับ ดู ตกให้ได้แฉะครับ พอวิ่งงานปุ๊บฝนตกปั๊บไอตอนเราไม่วิ่งฝนไม่ตกนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไร ดูรถเครื่องมือเขา รถตู้ครับ บริการนอกสถานที่ มีตัวย้ำด้วย ย้ำสาย คำเตือนห้ามคลายแม่แรงเกินหนึ่งรอบ นะ เหมือนฝนจะมาอีกแล้วช่างเอ้ย เปาะเปะเปาะเปะมาอีกแล้ว นาน รอบสอง มารอบสองครับ รอบนี้สงสัยจะหนักแล้วเนี่ย เพราะว่ามืดมาทางด้านนู้นด้วย นู่น โอ้โห มืดตึ๊บเลยครับ ไม่รอดแน่ไม่รอดแน่ มาแล้ว น่าจะหยุดยาวเลยทีนี้ นู่นเลยครับ หยุดยาวแน่นอนแบบนี้ โอ้ ลมเย็นมาเลยครับ ไม่แปลกเลยที่วันนี้อากาศร้อนมากเลยร้อนจัดเลยอ่ะ มาแล้วมาแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูช่างกันหน่อย จะเสร็จไหมวันนี้
ก็หนักเลย
หนักเลยแหละ ลมมาแล้ว เอาเสร็จเลยวะช่าง
ครับเอาเสร็จเลยพี่
เสร็จเลยเนาะ มีร่มอยู่ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
เท่าที่ดูคิดว่าตู้น่าจะรั่วไหม
ครับ
ตู้รั่วไหมเท่าที่ดู
เท่าที่ดู
ครับ
มันก็พูดยากหนึ่งพี่
นี่
ครับ
แต่ดูแล้วตู้มันยังใหม่อยู่นะ
ครับยังใหม่อยู่พี่
แล้วกรณี
แต่บางทีมันรั่วเป็นว่ามันน้อยมากพี่มันรั่วแบบมันต้องเช็คในน้ำถึงรู้พี่
นี่
ครับ
อ๋อ สายไฟเยอะมาก ทำไมเขาไม่ออกแบบแบบตู้แขวนมันเลยเนาะ เพราะอะไรฮะรถญี่ปุ่น มันสะดวกสบายต่อการ service มากเลยนะ ตู้แขวนอะ มันเป็นเพราะอะไรเนี่ย เราต้องไปบอกพวกวิศวะเขาหรือเปล่า อ๋อ ให้ใส่ตู้แขวนข้างบนนู่น ให้มันดูการใช้งานจริง อ๋อ ผมรู้แล้ว เขาอาจจะไม่รู้ว่าเราใช้งานกันแบบไหนไง อย่างเมืองไทยนี่ใช้งานโหดครับ ลุยทั้งฝุ่นทั้งอะไร เอ๊ะ ทำไมเขานึกไม่ถึงวะ ผมก็ไม่เข้าใจ
ใช่เหรอ
<coughs> ทำไมเขานึกไม่ถึงว่าต้องใส่ตู้แขวน เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าครับ
ไหน
ถ้าเราจะใส่ตู้แขวนอะไรก็ทำได้หมดใช่ไหม
หมดเลยได้หมดเลยครับ
อ๋อ ตีแผงให้ได้ปะ
ครับ
ตีแผงไหม
นี่พี่
ตีแผงตีอะไรไหม
ไม่พี่แพงไหมมันเป็นพี่
มันเป็นตู้แขวนเลยใช่ไหม
ทุกคนทุกเลยพี่
ตู้ยาวขนาดไหน
ก็ หันนี่พี่
ตู้ยาวก็มีใช่ไหม
มีครับ
อ๋อซื้อแค่ตู้มาแค่นั้นใช่ไหม
ตู้มาพี่ ครับ
สายก็ต่อขึ้นมาเลย
เดี๋ยวสายก็อัดต่อเพิ่มขึ้นบนพี่
อ๋อ
ครับ
มันก็ดีเนาะ
ดีพี่
ผมว่ามัน service ง่ายนะ
ก็สาย จะเติมจะเดินมาทางนี้พี่เนี่ยก็พวกวาล์วอยู่ตรงนี้พี่
ครับ ครับ
ลงทางนี้พี่
แต่ถ้าเราทำอะไรครอบเก็บสายดีๆหน่อยเนาะ สวยเนาะ
ครับ
ครอบปิดสายอะ่ะ
ก็จะพันเก็บสายดีพี่
อืม
มันจะดูแลง่ายพี่
อืม
ครับก็ถ้าเรารื้อตู้ล้างตู้เราไม่ต้องเกี่ยวกับระบบไฟพวกนี้พี่
ใช่
ครับ
เออ คืออยู่ดีละ มันต้องเจาะใช่ไหม
ครับ
ต้องเจาะใช่ไหม
ครับ นี่ในน็อตตัวนี้ตัวหนึ่งพี่เดี๋ยวตัวนี้มันจะรู้
ตัวเดียว
อันนี้ก็รู้น็อตนี่
อ๋อทำขามัน
ครับ
ทำขาขึ้นเอาเนาะ
เป็นเอา
อืม อยู่ไหมตัวเดียว
ครับ
อยู่เนาะ
อยู่พี่
เพราะตอนนั้นสองตัว
ครับ
ทำขาแข็งแรงแข็งแรงหน่อยใช่ไหม
ครับ
มานี่ ใช่
ถ้าว่าตู้วนกันพี่เอ้ยผมว่า4-5 ปีก็ไม่ต้องล้างตู้ครับ
4-5 ปีเลยเนาะ
ครับก็
อันนี้เพราะว่ามันอยู่ฝุ่นเนาะ
โอเค
เวลาเราขึ้นมาเงี้ยดินก็เกาะมันก็ดูดไปนี่ใช่ไหม
ก็สมมติเราช่วงเราปิดผมปิดอากาศ ตรงภายนอกตรงนั้นเข้าปิดแล้วพี่นรกตายเนาะแต่ตรงนี้มันยังดูดฝุ่นตรงนี้อยู่พี่เนี่ย
ครับ อ๋อมันยังดูด
เราเปิด ประตูมาตรงนี้เนี่ยก็ฝุ่นก็ขึ้นตรงนี้พี่ครับ
อ๋อดูดพัดลมตัวนั้นนะ
ครับตรงนี้ปกติมันจะมีฟิลเตอร์พี่แต่ไม่มีมีแต่ตะแกรงเฉยๆครับ
อืม อ๋อมันมีไอ้ฟองน้ำดักฝุ่นใช่ไหม
ครับ
มันเสียบตรงไหน
ว่าหน้ามันจะอยู่ข้างหน้ามันเลยพี่
เอ๊ะถ้ารถรุ่นใหม่เขาดูแลง่ายดิ
ครับ
เพราะรุ่นใหม่มันจะมีเสียบไว้ข้างข้างล่างนี้เนาะ
ครับ
ดึงออกเปลี่ยนได้หรือเป่าได้เนาะ
เปลี่ยนได้ ครับ
ถ้าแอร์ไม่เย็นดึงตัวนี้แหละออกมาเป่าเลย
ครับ ถ้าลมมัน
ถ้าลมมันน้อยอ่ะ
ก็
มันก็ดี ก็เหมือนรถกระบะเลยครับรถกระบะจะเปลี่ยนกรอง ดักฝุ่นตลอดกรองดักฝุ่นแอร์ ก่อนจะเข้าพัดลมนะครับมีกรองดักฝุ่น แต่นี่ถ้าทำเป็นตู้แขวนก็จบเลยแหละ เย็นด้วยเนาะ
ครับเห็นด้วย
เว้ยเย็นเจ็บเลยแล้ว
ครับ
ยิงมาจากข้างบนนี่ อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาของคนขับนะเนาะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาของคนขับถ้าไม่ค่อยให้ฝุ่นเข้า มันก็จะใช้ได้นานนะครับ ต้องดูแลรักษาในหัวเก๋งด้วย อย่างรถดำอ่ะ เวลาเราวิ่งรถดำเนาะ วิ่งวิ่งปุ๊บจอดเบรกเปิด เอาตัวกับในหน้าเนาะ
ครับพอดีครับเติมเลย
พอดีเลยเปิดประตูปุ๊บฝุ่นเข้าเลย
ครับ
แล้วยิ่งในหน้าบางคนนะ
ครับ
ไปจะขอไปขึ้นด้วยอ่ะ
ครับ
จอดปุ๊บเปิดประตูฝั่งคนนั่งใช่ไหม
ครับ
เต็มเต็มเลย ส่วนมากผมเดี๋ยวล็อกประตูไปเลยนะ
อ๋อ
เราต้องล็อกประตูไว้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เพราะว่าคนที่จะขึ้นด้วยน่ะเขาไม่รู้หรอกว่าฝุ่นเข้ารถเราแล้วมันทำให้แอร์ตันเร็ว
ครับ
พอเราจอดปุ๊บเขาเปิดประตูเลย
เปิดเลยพี่นะ
พอเปิดก็โอ้โหเต็มเต็มเลยแหละครับฝุ่นนี่เข้าเต็มเต็มเลยตรงนั้นก็ตัวดูดด้วยเนาะ
ครับ
ฝั่งคนนั่งอ่ะหกล้อมันจะดูดอยู่ตรงนั้นแหละ
แล้วตรงนี้ มีอะไรบล็อกหนึ่งเราใส่แล้ว
เรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับเราดูแลคนขับดูแลถ้าเราดูแลได้ดีไม่ให้ฝุ่นเข้า
ครับ
มันก็จะทนครับใช้ได้นาน สำคัญมากเลย ต้องใส่ใจครับ ไม่ว่าจะรถเพราะมันเป็นเครื่องจักรเนาะคนต้องดูแลรักษา แต่อันนี้ถ้าตู้แขวนอ่ะ มันก็จะช่วยได้เยอะเลยเยอะมาก เพราะว่า เยอะยังไงมันแขวนอยู่ข้างบนมันดูดปั่นอยู่ข้างบน อันนี้มันปั่นอยู่ข้างล่างนี่ เวลาเราขึ้นมาฝุ่นก็เกาะนี่มันก็ ดูดไปบ้างครับ ทำให้ตันเร็ว แต่จริงๆใช้งานสัก3 ปีก็คุ้มแล้วเนาะ
คุ้มแล้วพี่
คุ้มแล้ว3 ปีล้างตู้ทีหนึ่ง เอาแค่2 ปีพอแล้วเอา2 ปีล้างตู้ทีหนึ่ง
ลองมัน เฮ้ย ไปลองดูก่อน ไหน ไหนไหนไปลอง
เอาแล้วบัดนี้ช่างต่อสายไฟให้ถูกเด้อบัดนี้
เคยมีแต่นั่นพี่บางที พี่คนขับอยู่ผมเลยล็อกปิดตายให้พี่ตอนนึกว่าเปิดอากาศข้างนอกเข้าพี่เพราะโอ้ยมันลมมันแรงดีแท้แต่จริงลมข้างนอกช่วยตีเข้าพี่สักพักตู้พี่เอ้ย
อ่า อ๋อ อ๋อลมข้างนอกมันช่วยตีเข้ารถอะไร
<laughs> ครับ รถไอ้เมก้าพี่
6 ล้อ
หกล้อพี่
อื
เพราะว่าพ่อเขาขับลูกผมไม่ได้ขับพี่
ม ครับ
เพราะว่าโอ้เปิดขนาดนี้ลมมันเข้าดีมากเลย
อืม
แต่จริงแล้วรับฝุ่นเต็มเลยพี่
เต็มเต็มแล้ว แต่มันรู้สึกได้นะ
ครับ
ถ้าเปิดเอาข้างหน้าเข้ามันไม่เย็นฉ่ำดิ
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
จะมีกลิ่นมีอะไรขึ้นไหม
อ่า อันนี้ประกอบเรียบร้อยแล้ว รัดตู้เสร็จแล้วป่ะ เปลี่ยนโอลิงครับ ขาดไหม
ไม่หัน แต่มันแข็งนะแข็งไหม เนี่ย แข็ง แข็งไหมนะ ภาพเปลี่ยน
เปลี่ยนโลด
แล้วมีตรงนี้ขึ้นไหม
เข็ม เข็ม เป็นมากเลยระบบเอเนี่ย <coughs> ไม่ได้หรอกหนา ถ้าได้เข็มอ่ะดีเลย เคยทำยัง
ยังก็ 5G ไม่
ตัว 5G
ครับ
5G ไฟฟ้าเยอะตัวนั้น <coughs> ยังเหนียวอยู่
ถ้าตรงนี้ที่เขามักทีใช่ไหมไม่ค่อยมีไฟฟ้าไว้นะ
ครับเทียบเท่ามาร์คทีแหละตัวเนี้ย ไฟฟ้าไม่เยอะเท่าไหร่ ล้างตู้ล้างอะไรนี่โอลิงนี่ต้องเปลี่ยนตลอดเลยเนาะ
เปลี่ยนต่อเลยพี่
ได้แกะขนาดนี้แล้วเนาะ
ครับ นี่มันเริ่มแข็งแล้วพี่ครับ
เพื่อความมั่นใจ ฮะ
ดูครับมันเริ่มแข็ง
ในอันเก่าอันไหน อันนี้ป่ะ
จับตัวใหม่ครับจะนุ่มอีกนี่ครับ
อ๋อ มันนุ่มจริงด้วย อันนี้มันแข็งเลย โอ้แข็งเลยนะนี่หรือโอลิงคนละยี่ห้ออะ
พวกนี้เราใช้โอลิงไงพวก <laughs> ทำเครื่องไม่ได้พี่มันไม่ทนการกัดกร่อนของน้ำยาพี่
นี่
ครับ แข็งเลยพี่ตัวนี้แข็ง ถ้าพวกโอลิงนี่มันทนพวกน้ำยาพี่มันมีของมันนะพี่134กับ R2ใช้ด้วยกันไม่ค่อยได้พี่มันจะทนเฉพาะ
นี่ อ๋อ เฉพาะเลยนะ
เฉพาะของมันพี่มันจะกัดพี่ เอาผมเสียตรงนี้หน่อยนะ เราคันเพิ่มเลยไหมเนี่ย ตรงนี้ ไอ้ตัวต่อเนี่ย ถ้าต่อใส่แล้วคันได้ไหม
กินได้
ได้อยู่นะ
เสียดายมันกับข้าง
หืม ไง
โอเคครับเดี๋ยวรอชมกันในคลิปต่อไปแล้วกันครับ